สบายดีเด้อเฮ้ยเอ้ยสบายดีเด้อหมู่เอ้ยสบายดีเด้อเฮ้ยคำใหม่ เฮานั่นนี่แน่เฮาก็อยู่เฮือนนี่แหละนี่ ตำหมักแตงใส่ตีนไก่ แล้วก็ใส่กี้ กี้ก็ มีแต่ยอดกี้แหละเฮ้ยเอ้ย แค่นี้แหละเนาะหมู่ เฮาก็บ่ได้ไปหาโต เฮาก็ดีเฮาก็มีแนวจำเป็นหมู่เอ้ย เฮาก็มีแต่คนในเฮือนเฮาล่ะมาไปหาโตค่ะ มันยังก็สร้างดอกโตสิเข้าใจเฮาอยู่ดอก พอแต่เฮาเป็นหมู่กันมันบ่แม่นน้อยปี พ้อกันตั้งแต่ nineteen eighty-nine เนาะเฮ้ย เช่าเฮือนอยู่ในอัน ซาวห้ากับอ่าซาวห้ากับเคียวบอน เฮาก็อยู่นำกัน หลังจากนั้นโตกา ออกไปอยู่เฮือนหลวง แต่เฮาก็ไปมาหาสู่กันอยู่จนว่าฮอดมื้อ สิ้นใจ ยังว่าเฮาบ่ไปหาโตโตก็เข้าใจเฮายุ่งเฮายาก ยังว่า เฮาก็ไปหาโตตั้งแต่มื้อโตปวดขี้พู้นแหละ ปวดขี้มาโตขี้บ่ออกมาโตก็สิว่าเฮามีความสุขบ่เฮาก็คิด คันเฮามีมนต์คือเพิ่นว่าเฮาก็สิจมมนต์ให้ขี้ตัวเองออกขี้โตออกพรวดโลดละหมู่เอ้ย อันนี้แหละเฮาจังว่านะ นี่ข้าว นี่แหละเฮาจังว่าชีวิตคนมันบ่มีเพียงเนาะหมู่ จังว่า ให้ฮักกันพวมยังเฮาว่า จังว่าคือเฮาเว้าแล้วโตได้ยินบ่เฮาเว้าโตได้ยินแล้วเพราะว่าโตเบิ่งแล้วตั้งแต่โตอัน ยังอยู่เป็นคนนำเฮาพู้น เฮาเว้าว่าเวลาอั่นเฮาจนอยู่ดีไม่แห้งนี่นะ เฮาต้องการอยู่ความดีแม่นบ่เฮ้ย บ่อยากดีเนาะเฮาเฮาดีโลดดีโลดเฮาว่า คันเฮาตายแล้วสิมาให้นำเฮาเฮาว่าคือเรื่อง คันเฮาอยู่ใกล้ระวังเด้อเฮาว่า ง่ายเฮาเว้าตลอดนะเฮ้ย โตก็ได้ยินเฮาเว้านะ ว่าตอนโตยังพวมปากนำเฮาเป็นแล้วเฮาก็ได้ไปหาโตเฮาได้เว้านำโตแล้ว มีหยังแต่เฮาก็ให้อโหสิกรรมให้กัน เกิดมาก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันคือเก่าเป็นเพื่อนดีคือเก่า นั่นล่ะเฮาก็เว้านำโตตั้งแต่โตนั่นพู้นแหละตั้งแต่ แต่โตยังยังเป็นคนพู้นแหละ บัดนี้เฮาหั้นก็เฮาสิบ่ไปหาโตหั้นนะเฮาก็เกิดอุบัติเหตุ บัดนี้โตวันที่ยี่สิบหกเนาะเฮ้ยเดือนหกวันที่ยี่สิบหก เฮาก็อ่านเรื่องลูกเขียนเนาะเฮือนเรื่องนางคำเขียน ว่าโตสิ้นใจตอนวันที่ยี่สิบหกตอนสามโมงปลายมันบ่เฮ้ย บัดนี้เฮาก็มาเกิดอุบัติเหตุกับวันที่ยี่สิบหก หกโมงสองนาที เฮาก็ดีอย่างว่าเฮามีปัญหาเฮาจังบ่ไปหาโต จังมีแต่ผัวเฮาไปแล้วก็พ่อแหละเนาะโม ยามมื้อโตอยู่ดีเฮาก็ได้ไปหาโตแล้วเฮาได้เว้านำกันแล้วแต่เฮาหั่น ยกโทษยกโพยให้กันมันยังก็ดีเนาะโมเนาะ มันก็ มันยังก็บ่ทอความดีละโมเอ้ย เรื่องนางคำไม่ปื้อไอ้ปาน ไอ้ตูน เฮาก็หักเพิ่นคือโตหักนั่นแหละ อะไรก็ดี เฮาบ่สิไม่ป้าดอกเด้อโมเด้อ โตไปเกิดถึงสุขโตก็ดี เซาเจ็บเซาปวดเนาะโมเนาะ ไผก็สิไปอ้อยต้อยคือเฮาว่าล่ะเฮ้ยเอ้ยบ่มีผัวดอกสิลอกคราบก็เฮาเว้าหั่นล่ะ มีผัวอยู่ส่วนน้อยเนาะเฮ้ยอยู่ร้อยปีผู้เพิ่นเกิดมาห่างมามีผู้เพิ่นบ่มีพยาธิอาฆาต คันคือแต่เฮานี่นะเกิดมาแต่เฮาทุกข์บ่แห้งแล้วเศร้าไห้เศร้าเศร้าไห้เศร้านาน้อยเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ บัดนี้แต่เฮาก็มาอยู่จังซี่ก็แต่เฮาก็อยู่ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะหมู่เอ้ย จังว่าเฮาผู้เว้านี่ก็คือกัน จักสิไปมื้อใดเฮาบ่ฮู้ จักสิตายแบบใดเฮาก็บ่ฮู้ เห็นบ่เพิ่นว่ามื้อเกิดแต่เฮาก็บ่ฮู้มื้อตายแต่เฮาก็บ่ฮู้ จังว่าหั้นนะ เมื่อเกิดก็ฮู้อยู่ดอกด็อกเตอร์เพิ่นบอกกับพ่อแม่เฮาบอกเฮา แต่แต่เฮาบ่ฮู้ มื้อตายสิตายแนวใดบ่จักแล้วว่า ลืมบรรยายตำเนาะ อันนี้น่ะตำใส่มะกอกเด้อใส่มะกอกใส่มะขาม แซ่บแต่แท้เด้อนี่เล่มในมะกอกอืม จังว่าหั้นนะ เฮาก็จังสั้นล่ะเฮาจังเว้าอยู่หั้นนะ จังว่าก็สร้างแล้วเนาะหมู่เนาะ จังเว้าได้เว้ากันนำกันก็แอนดิ่งแล้วแต่เฮาก็แอนดิ่งตั้งแต่มื้อตกปวดขี้พุ่นล่ะเมื่อไปหาพุ่นล่ะ หมดเท่านั้นแต่เฮาก็ดีบัดนี้ก็มีแต่คิดว่าคือเฮาว่าแหละบัดนี้ก็เป็นมาล่างแม่นบ่ละหมู่ คันเฮาขับรถไกลไปทางนั้นเฮาก็เลียวเบิ่งเฮือนโต เออจังซั่นล่ะหมู่เอ้ย อันนี้แหละชีวิตของคนนั่นเฮาจังเว้าบ่มีเพียง จังว่าพออยู่ก็กิพออยู่ละอยู่พอกินละกิน บ่เอาเพียงไปนำเนาะคือโตแล้วในเฮือนก็ยังตั้งรออยู่ ไปอยู่ยังบ่พอปีแนวนั้นล่ะหมู่เอ้ย จังว่าให้โตอั่น ไป เฮ้ยเอ้ย จบไปพอจักที่จักทางเพิ่น ตัวลืมบ่เฮ้ย ให้เว้านำตัวตอนหนึ่งเด้ ว่าเฮ้ย โตเฮียนน่ะนะโมตัสสะไว้เด้อว่า จังหน่อยโตไปพอยมพิบาลมาถามโตว่าตอนนะโมเป็นอยู่บ่ว่าบ่เป็นเพราะว่าโอ้ยว่า เฮียนไว้ว่าเพิ่นว่าว่าเป็นน่ะแล้วก็ว่าเพิ่นก็สิยมพิบาลก็สิยิ้มเป้ยเด้เนาะเฮ้ย <laughs> เขาเคยเว้าหยอกกันนั่นท่ากี้อะนะ เพราะว่าของในนี่อะบ่แม่นของคลำดอกโมยคนน่ะเว้าโอ้ยอย่าเว้าเรื่องตายเรื่องหยังคลำบ่ให้ตายบ่ให้คลำเว้าโลด เพราะมันสิตายอยู่ตลอด จังมีแต่ความเว้าใส่กันสร้างความบ่ดีใส่กันละนั่นล่ะมันคลำป่วยคือบ่พังแน่เนาะเฮ้ย จังว่าให้โตไปเกิดจังชุกเด้อหมู่เด้อ เฮาก็บ่เคยลืมดอกเนาะตอนเฮา ย้ายไปฮาวาย อีนางปานน่ะเพิ่นเกิดอยู่อั่น เฮือนเคียวบอนน่ะเนาะเฮ้ยเนาะ อืมเคียวบอนกับ ชาวหาแหละอีนางปานเกิด